ผมน้อยนะครับ พี่ชายตั๊กแตนนะครับ จะพาลูกไปทำงานครับ เอาปุ๋ยใส่สวนนะครับ มากับน้องจีนะครับ ผู้ชาย เจขยับไปเลยเจ ขยับไปเลย ไปที่หนึ่งอะพาไปเลย เร็ว เดี๋ยวไปค่อยค่อย ค่อยค่อย ค่อย
จ้าก็มาเอาปุ๋ยขี้งัวเนาะจ้าใส่ แปลงพริก ให้แม่ยวน ที่แปลงนี้แม่ยวนแกสิปลูกบักพริกเนาะจ้าแกก็เลยให้ลูกให้หลานมาเอาปุ๋ยขี้งัวใส่ให้ เอารองพื้นเนาะจ้า แล้วทีนี้ยามนั้นเฮาก็มาไถ มาแปรมาไถกลบเนาะจ้าตอนฝนลง จั่งสิได้ปลูก มันจั่งสิงามเนาะจ้าเอาปุ๋ยขี้งัวรองพื้นไว้ ช่วงนี้ก็สิไคๆจักหน่อยเนาะจ้า สิเห็นพี่น้อยนี่สิเฮ็ดเวียก หลายขึ้น ก็สิ มีกำลังแหน่ นี่แหน่จักหน่อย ซอยกันเฮ็ดเนาะจ้าสองแรงแข็งขันก็สิได้ไวขึ้นจักหน่อย สิท่าแต่พ่อเพิ่นโกยนี่คือสิบ่คือดอกเนาะ หอบแฮกๆเหรอ ลูกชายเลยได้มาซอยโกย ไปกลับ จักสามขานี่ก็น่าจะแล้วแปลงแล้วจ้ะเพราะว่าแม่แกบ่ได้เฮ็ด หลายแกว่าเอาจักหกเจ็ดร่องพอได้กินว่าซั่นจ้าแต่ก็ร่องยาวพอสมควรอยู่ จ้ะตอนนี้ก็ มาสุด หัวสวนเนาะจ้ะกำลังสิกลับรถไป ไถ โรยอีกส่วนหนึ่ง
ขอฝากคลิปฝากไลน์ด้วยนะครับกับน้อยนะครับ
ฝากช่อง
ฝากช่องน้อยนะครับ
ช่องน้อยพี่ชายตั๊กแตนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับรักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ครับขอตัว
ตัดหน่อย
ไปนี่ก่อนนะครับ